ก็สวัสดีชาวไทยทุกเพศทุกวัยไม่ว่าจะใครใดๆที่หลงเข้ามาดูด้วยนะครับผมวันนี้คุณก็อยู่กับผมเช่นเคยกับช่องโปเต้นะฮะแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกม Slam Dunk Mobile นะครับคุณผู้ชมเป็นเกมที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับแต่ว่าเขายังไม่ได้เปิดจริงนะอันนี้จะเป็นการเปิดแบบว่าเป็น closed beta นะครับคุณผู้ชมแล้วซึ่งเป็นลิขสิทธิ์แท้ของการ์ตูน Slam Dunk ด้วยนะครับซึ่งต้องบอกกันเลยนะครับว่าการ์ตูน Slam Dunk เนี่ยเป็นการ์ตูนหนึ่งในดวงใจของผมตลอดกาลเลยนะครับเพราะว่าผมดูมันมาตั้งแต่ตอนมต้นนะครับคุณผู้ชมแล้วเมื่อผมเนี่ยได้ข่าวว่ามันจะมาเปิดที่เซิร์ฟเอเชียนะครับผมก็รีบไปลงทะเบียนอย่างรวดเร็วกันเลยทีเดียวนะครับซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ดนะครับเขาก็เปิดให้เล่นนะแต่ว่าเป็นของระบบ Android อย่างเดียวนะครับ iOS ยังไม่มีให้ทดลองเล่นนะครับซึ่งถ้าใครใช้ iOS เนี่ยก็ต้องรอให้มันเปิดจริงๆก่อนนะตอนนี้มันยังเป็น closed beta อยู่นะครับจะมีให้เล่นเฉพาะ Android เท่านั้นนะครับและถ้าคุณผู้ชมเนี่ยสังเกตดีๆนะครับที่ช่องของผมนะครับรูปปกของช่องผมเนี่ยจะมีเจ้ารุคาวะนะครับอยู่ในรูปปกของผมด้วยนะครับซึ่งมาสคอตตัวนี้เนี่ยผมก็ได้เอามานะครับจากการ์ตูน Slam Dunk นี่แหละครับนี่เลยครับเบอร์สิบเอ็ดที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ในหน้าจอตอนนี้เลยครับซึ่งรูปปกช่องที่ผมใช้เนี่ยก็ใช้มาตั้งแต่เริ่มทำช่องใหม่ๆเมื่อ สองถึงสาม ปีที่แล้วเลยนะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับและซึ่งการ์ตูน Slam Dunk เนี่ยถ้าคุณผู้ชมยังไม่เคยดูเนี่ยผมก็แนะนำให้คุณผู้ชมไปลองดูนะครับเพราะว่ามันสนุกมากจริงๆนะครับดูแล้วแบบมันจะมีความผูกพันกับตัวละครมากๆนะครับซึ่งตอนที่ผมดูการ์ตูนนี้ใหม่ๆเนี่ยตอนนั้นผมก็อยู่ประมาณมต้นนะครับแล้วก็ยังไม่รู้จักบาสด้วยนะแล้วเจ้าการ์ตูนนี้แหละนะครับที่ทำให้ผมรู้จักกับบาสนะครับที่ผมเริ่มเล่นบาสเนี่ยก็เพราะการ์ตูนเรื่องนี้เลยนะครับซึ่งคุณผู้ชมหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะว่าผมเนี่ยเล่นบาสด้วยนะครับเพราะผมไม่เคยบอกไปเลยนะครับเดี๋ยวจะหาว่าโม้ผมนี่ระดับตัวโรงเรียนนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้ดูนี่เป็นไงรูปนี้ก็จะแบบว่ายืนแอ๊กๆหน่อยเดี๋ยวเราจะมาเข้าประเด็นกันดีกว่านะคุณผู้ชมกดเริ่มเล่นกันไปเลยครับนี่มาถึงมันจะมีตัวหลักให้ผมเลือกแบบนี้นะคุณผู้ชมเราสามารถเลือกได้นะครับซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทดลองเล่นนะครับคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นยังไงนะครับจริงๆอ่ะพระเอกจะเป็นซากุระงินะครับคุณผู้ชมเบอร์สิบตรงกลางนะครับแต่ว่าผมจะเลือกเป็นลุคาวะแล้วกันนะครับก็คือคนนี้ครับนี่ครับลุคาวะคาเอเดะแน่นอนว่าต้องเอาเสียงภาษาญี่ปุ่น
勝つ。絶対勝つんだ。
คัสสกายกูดะซึ่งลุคาวะเนี่ยใส่เบอร์สิบเอ็ดเหมือนผมเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรกันนะครับกดไปเลยนี่ซากุระงิคุงเหมือนเหมือนผมดูการ์ตูนเลยแล้วมันเป็นตอนเริ่มแรกนะครับ
ごめんなさい桜木くん。私バスケット部の小田くんが好きなの。
อันนี้ก็เป็นฉากที่ซากุระงิโดนหักอกโดยผู้หญิงนะครับผู้หญิงเนี่ยเขาพูดประมาณว่าแบบฉันชอบโอดะคุงที่เป็นนักบาสมากกว่านะครับอันนี้ผมจำได้เลยนะแล้วซากุระงิก็ร้องไห้นะครับคุณผู้ชม แล้วก็เอาหัวโขกเพื่อนแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็นฉากในการ์ตูนเลยนะคุณผู้ชมถ้าใครจะเคยดูเนี่ยก็จะคุ้นๆฉากนี้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นโรงเรียนนะครับของซากุระงิคุงนั่นเองดูดิสูงมากหัวจะชนเพดานอยู่แล้วนี่ก็คือฮารุโกะนะครับที่เป็นนางเอกของเรื่องนะครับคุณผู้ชมและซึ่งเป็นน้องสาวของกัปตันนะครับที่ชื่อว่าอาคางินะครับนี่ก็คือการพบกันครั้งแรกของซากุระงิกับฮารุโกะนะครับซึ่งนางเอกเนี่ยก็น่ารักมากๆเลยนะครับแล้วคือนางเอกอ่ะชอบบาสไงก็เลยชวนพระเอกอ่ะไปเล่นบาสนะครับอันนี้เป็นเนื้อเรื่องเริ่มต้นย่อๆนะครับเราก็ต้องบอกว่าชอบอยู่แล้วเพราะว่าผมคือนักกีฬานี่พระเอกจะพูดแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือส่วนเพื่อนๆของพระเอกฤดูใบไม้ผลิได้มายืนหัวใจของฉันแล้วต่อจากนี้ไปฉันจะเป็นนักกีฬานะครับก็ประมาณนี้นะคุณผู้ชมสไลด์เพื่อเปิดโอเคเปิดไปเปิดประตูอ้าวแล้วทำไมเปิดฝั่งนี้อ่ะผมสไลด์ฝั่งนี้แต่ประตูเปิดอีกฝั่งนึงอ่ะ
桜木くん、ンクって知ってる？
ซากุระงิคุงรู้จัก slam dunk ไหมจ๊ะนี่ครับนางเอกจะถามประมาณนี้ผมก็จะบอกว่านี่แหละครับที่เป็นรถถังนั่นมันไม่ใช่นั่นมันคนละอันกันอันนี้นางเอกก็พยายามอธิบายครับว่าการ slam dunk มันคืออะไรนะครับ
スラムダンク
สแลมดังเหรอ
ああ、
ว้าวซากุระงิคุงจับบาสได้ด้วยมือเดียวเลยนะสุดยอดไปเลย อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมคือนักกีฬา
桜木くんもしかしてダンク
ซากุระงิคุงอาจจะ dunk ได้ก็ได้นะอ่าซึ่งครั้งแรกนะครับพระเอกก็จะได้ทำการลอง slam dunk ดูนะครับคุณผู้ชมแต่มันก็ไม่ใช่ว่าใครจะทำได้นะครับคือใครจะทำได้เนี่ยต้องมีพละกำลังแล้วก็ความสูงมากๆนะครับเพราะแป้นมันสูงนะครับเหมือนจังหวะนี้นะครับซากุระงิคุงจะทำการ slam dunk นะครับเพื่อที่จะโชว์ให้กับคุณฮารุโกะดูนะครับแต่ว่านี่จะเป็นการ dunk ครั้งแรกของซากุระงิคุงนะครับที่ไม่มีการฝึกมาก่อนเลยนะครับอ่าแล้วเหมือนจะตัด cutscene มาให้เราเล่นนะครับคุณผู้ชมเนี่ยมีรูปลูคาว่าปั่นจักรยานด้วย มาครับมาถึงเขาจะให้เราเนี่ยเดินไปหยิบบาสเกตบอลเนี่ยครับโอเคแล้วก็เดินไปครับ มาหยิบมาแล้วส่งละส่งให้คุณฮารุโกะเลยโอเค คุณฮารุโกะส่งคืนมาแล้วยังไงครับ rebound dunk เหรอโอเคเราจะกด rebound dunk ดูนะคุณผู้ชมเดี๋ยวมันตัดเข้า cutscene ครับนี่ครับเป็นฉากที่ซากุระงิทำการ dunk ครั้งแรกครับไปครับเลี้ยวก็โดดเลยแป้นมาจังหวะนี้หัวกระแทกดังโป๊กตกลงมาทายามองยี่สิบกล่องก็ไม่หายครับจังหวะนี้
すごいわ桜木くん。
สุดยอดไปเลยนะซากุระงิพลังของกระโดดของเธอเนี่ยไม่ธรรมดาเลย <laughs> แล้วดูพระเอกครับหัวปูด <laughs>
救世主よ、救世主よお兄ちゃん。
เขาคืออัจฉริยะเนี่ยครับคุณฮารุโกะก็พูดประมาณนี้นะครับอ่าให้เลือกอันไหนมันชายอันไหนมันหญิง <laughs> ผมก็ลืมไปแล้ว เอาเป็นว่าผมจะเอาอันนี้แล้วกันเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าอันนี้มันคือชายหรือหญิงนะครับคุณผู้ชมโอเคคลิก submit ไปเลยครับこんにちはว้าวอันนี้เหมือนเป็นอะไรอะ Rookie Normal Advanced นะครับอ๋อเหมือนกับว่าเรา skill ประมาณไหนนะครับเราขอบอกว่าเราเนี่ยเป็นระดับ normal ก็พอนะคุณผู้ชม solo mode นะครับเขาจะบังคับให้เรากดไปที่ solo mode นะแล้วก็มี train นะครับ train กับคุณอายาโกะนะครับเป็นเหมือนกับผู้ฝึกสอนนะครับผู้ช่วยนะครับผู้ช่วยโค้ชนะครับคุณผู้ชม basic training นะครับเราก็ต้องเรียนรู้ basic กันก่อนนะครับคุณผู้ชมเพราะเรายังไม่เคยเล่นเกมนี้เลยนะครับอ่าโอเคกดเดินไปเอาลูกบาสมาครับกด shoot อึ๊บ โอเคลงอันนี้เหมือนจะให้เราบล็อกนะครับ กระโดดบล็อกครับคุณผู้ชมอันนี้จะให้เรา rebound ลูกนี่ครับ rebound ก็คือการเหมือนการเก็บลูกบอลที่กระเด้งออกมาแบบนี้ครับกระเด้งมาแล้วเราก็กด rebound ปุ๊บนี่แบบนี้ครับเหมือนเขาเริ่มเริ่มสอน skill ต่างๆเพิ่มมานะครับซึ่งมันจะมีโหมด สาม สาม ห้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง มีครบเลยครับ หนึ่ง หนึ่ง สอง สอง สาม สาม ไม่มี สี่ สี่ อย่างเดียวนะครับแล้วเขาก็ให้เรา start match นะครับคุณผู้ชมโอ้โหแล้วดูตัวมาให้เลือกคือแบบว่าแต่ละตัวคือ rank D นะครับเห็นไหมมี rank D อุ้ยเขามีนี่แล้วว่ามิซึอิอ่ะผมอยากได้บ้างอ่ะโอ้โหดูดิมีอาคางิด้วยครับมีตำแหน่ง center แล้วก็ shooting guard นะครับอ่ามันให้เราเลือกนี่นะครับโคงูเละนะครับโคงูเละนี่ก็เป็นเพื่อนกับอาคางินะครับคุณผู้ชมแล้วก็เป็นเพื่อนกับมิซึอิด้วยนะให้เลือกเสื้อว้าวมีเสื้อด้วยโอ้ยังเท่โอ้โห นี่เหมือนเสื้อตัวสำรองเลย <laughs> มาครับสาม สอง หนึ่งปีดว้าวทีมนู้นลูกว่ามียังงีสกุลงีครับแต่นี้ก็น่าจะเป็นบอทแหละนะครับคุณผู้ชมเหมือนเขาจัดให้เราลองเล่นกับบอทก่อนนะครับมาสิมาโอเคมาถึงครับ jump ball ครับคุณผู้ชม กระโดดไปแบบนี้ปากไปเราได้หรือเปล่าเราได้ครับออกมาก่อนนอกเส้นครับส่งส่งตรงไหน pass ไปให้กับโอ้โหแล้วจังหวะนี้ alley-oop เลยครับโอ้โหเทพเกิน เขายิงมาครับจังหวะนี้ โอเค rebound ได้เลยอะคังงี้ส่งมาวงนอกแล้วผมยิงไปเลยจังหวะนี้ครับ <laughs> ส่งมาอีกเดี๋ยวยิงอีกโอเคยิง ไม่ลง <laughs> ส่งมาอีก โอเคอ้าวแล้วผมกดกระโดดทำไมวะเนี่ย หุ้ยโดนแล้วครับจังหวะนี้อึ๊บบล็อกไม่ทันครับ center rebound ได้เลยครับ แล้วผมก็ยิงอีกรอบหนึ่งครับคุณผู้ชม เออลงสักที three point นะครับเป็นการยิงสามคะแนนนะครับเมื่อกี้นะโอเคหมดเวลาไปนะครับคุณผู้ชม rank ปลดล็อกที่เลเวลแปดนะครับตอนนี้เราเลเวลสองแล้วนะครับคุณผู้ชมมีระบบอัพตัวด้วยนะคุณผู้ชมนี่นะครับแต่ละตัวจะมีค่าสถานะและก็ stat ที่แตกต่างกันด้วยนะครับและจะมีหลายๆตัวมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูการตั้งค่าบ้างดีกว่านะคุณผู้ชมกดไปดูครับ frame rate เหมือนจะมีโอ้โหนี่ผมเล่น high แล้วนะมี very high นะครับและส่วน resolution ของภาพนะครับก็ปรับเป็น very high ด้วยครับแล้วก็ texture โอเคก็ต้อง ultra ครับคุณผู้ชมเลือก main screen ได้ด้วยนะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็นพระเอกใช่ไหมเราเลือกเป็นนางเอกได้นะครับแน่นอนว่าเราเลือกเป็นนางเอกดีกว่านะ <laughs> โอ้โหปรับสุดแล้วคุณฮารุโกะแบบว่าสวยขึ้นมาทันทีโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ได้ตั้งปุ่มเป็นปุ่มเดินเดินวิ่งๆเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่แบบนี้ครับ อ่าแล้วคุณผู้ชมดูกราฟิกครับโอ้โหคือแบบงดงามสวยมากครับดูรอบๆนะครับแล้วดู เอฟ พี เอส ครับหกสิบ เจ็ดสิบนะครับตลอดนะคุณผู้ชมคือลื่นมากๆครับและแต่ละตัวเนี่ยมี skill ไม่เหมือนกันด้วยนะดูสกุลงิครับจะมี layup แบบว่าระยะนี้ครับนี่ระยะนี้ครับเข้าไป layup ได้ครับคุณผู้ชมนี่แต่ว่าไม่ลง <laughs> แต่ว่าไม่ลง โอ้ยโอ้โหมีการ tackle กันด้วยครับเมื่อกี้โอ้โห reverse dunk ไปครับจังหวะนี้ เนี่ย tackle ครับแล้ว dunk โอ้โห reverse dunk โคตรเท่แล้วผมมีซากุระงิ dunk อยู่อันหนึ่งครับกดไปซากุระงิ dunk โอ้โห ท่าไม้ตายครับคุณผู้ชมแล้วคือมี cutscene ด้วยนะเมื่อกี้คือเป็นการแบบว่ากระโดดเข้าไป dunk แบบว่า tackle อัดเข้าไปเลยครับแล้วก็ dunk ครับคุณผู้ชมมี post up นี่ครับนี่คือการ post up ครับ แล้วคือไปโพสต์กับ center ก็คือไม่ค่อยได้นะคุณผู้ชมอ้าวยังได้อยู่ว่ะโพสต์ไปครับโพสต์และ tag tag แล้วก็ dunk โอ้โหจังหวะนี้เรียบร้อยครับโอเคครับคุณผู้ชมก็เป็นยังไงกันบ้างกับเกม Slam Dunk นะครับเป็นเกมการ์ตูนหนึ่งในดวงใจของผมเลยนะครับบอกเลยว่าถ้าเปิดมาเนี่ยผมเล่นอย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะมีการเติมเงินกันอย่างแน่นอนคือแบบว่าถูกใจมากๆเลยนะครับโอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องผมด้วยนะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าถ้ายังมีนะครับส่วนวันนี้ผมโปเต้คงต้องลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายครับผมขอบคุณที่เข้ามารับชมจากใจจริงจุ๊บจุ๊บ